ค่ะ
ก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำตาลทิพย์นารีนะคะ
ฟิล์มรัชชานันท์ค่ะ
ตอนนี้ค่ะอีกไม่กี่นาทีเนาะ
ในอีกไม่กี่นาทีใจนี่จะเต้นออกมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่กี่นาที
อ่ะนั้นเต้นออกมา
ว่า
ออกมาเลย
เลย
อุ้ยคุณแม่ตื่นเต้นอ่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกเลย
ก็อย่างที่บอกว่าตื่นเต้นเพราะว่านี่เป็นแฟนมีตติ้งครั้งแรกในประเทศไทยของเราทั้งสองคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมาก
สิ่งที่พวกเราทั้งสองคนตั้งใจซ้อมกำลังจะออกสู่สายตาทุกคนแล้วก็ ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะ
ๆ ใช่ค่ะ
ที่รู้มาเราเจอกันในตึกแบบเหมือนเธอซุ่มซ้อมกันหนักมากดึกดื่นฉันก็ยังเจอเธออยู่
ใช่
ใช่ค่ะก็
ใช่ใช่
ยังไงมันขนาดไหน
เทคิวทุกอย่างมาเพื่อซ้อมเลย ก็อยากจะให้โชว์ในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ออกมาอย่างดีที่สุดค่ะ ก็มีครบรสไม่ว่าจะเป็นสนุก
อ่า
หวาน
ถูก
เซ็กซี่
เอ๊ะ
แฟต
เออไปด้วยเหรอ
คือมีหมดครบรสหรือว่าจะซึ้งอยู่แล้วแน่นอน
อ่า
อ่ะแชร์ถึงธีมงานก่อนหลายๆคนอยากรู้ว่าเออวันนี้มาในธีมอะไรยังไง
ทีมงาน
นี่เลยค่ะ NamtanFilm Princess Tale Fan Meeting นะคะ
เออ
ก็
ค่ะก็คือเป็นธีมของเจ้าหญิงูใช่เป็นเรื่องเล่าของเจ้าหญิงกับเจ้าหญิงทั้งสองคน
ถ ก ใช่ค่ะที่เป็นเจ้าหญิงก็เพราะว่าแบบ relate กับเรื่องซีรีส์เรื่องพลูโตด้วยค่ะก็ในเรื่องเราก็พูดถึงว่านิยายเรื่องนี้ตอนจบก็เป็นเจ้าหญิงกับเจ้าหญิงค่ะ
ค่ะ
เป็นไงฮะเจ้าหญิงสองคนพอมารวมกันแล้วมันมีความพิเศษยังไงฮะ
ปริง ก็เป็นเจ้าหญิงที่ก็ไม่ได้ทั้งอ่อนหวานจนเกินไป ไม่ได้อ่อนแอ หลากหลายครบรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เป็นเจ้าหญิงที่มีความเป็นตัวเอง
ใช่
วันนี้ค่ะสิ่งที่อยากจะนำเสนอให้แฟนได้เห็นในมุมของเจ้าหญิงทั้งสองคนเป็นในรูปแบบไหนมีอะไรยังไงบ้าง spoil ได้ไหม
จริงๆเพลง ในการแสดงเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่ relate เกี่ยวกับพลูโตอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็จะใส่ความเป็นทั้งน้ำตาลแล้วก็ฟิล์มเนี่ยเข้าไปอยู่ในเพลงด้วยก็เราก็เป็นคนที่
ค่ะ ใช่
สนุกอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ต้องมีความสนุกแน่นอน
ใช่
แล้วก็เป็นคนที่ sensitive ด้วย ในเพลงเนี่ยก็จะมีความหมายบางอย่างที่เราสื่อถึงกันและกัน
ใช่
แล้วก็เป็นเราทั้งสองคนสื่อให้กับแฟนๆทุกๆคนด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้บอกสื่อถึงทุกเพลงเราจะร้องตั้งแต่เพลงแรกเลยไหมคะ
เหรอ
โอ้โห
ตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่า
ดนตรีมาปึ้ง
ใช่
น้ำตาไหลปัง คนดู get
ใช่ ใช่
มาแล้วเหรอ
คนดู get ละ
คโนเกตเข้าใจคอนเซปต์
ก็ พยายามอยู่
ค่ะ
บอกกันเสมอว่าเราจะยิ้มเข้าไว้ เพราะว่าถ้าเราร้องแต่เพลงแรกเนี่ย ช่างหน้าร้องไห้แล้วนะ
วันนี้เขาจ้างยาวเลยเธอเพราะว่าต้องซับเยอะ
เหรอ ใช่ คือ ตอนซ้อมเนี่ยเรา run คิวเราก็บอกอ่ะมาแล้ว
ยังยัง
<laughs> อย่าบิวอย่าบิวเราบอกทีมงานแล้วว่าขอทิชชู่สัก10กล่องวางไว้ประดับทุกๆจุดของเวทีเพราะเราเดินผ่านเราเช็ด
อือหือ จะได้หยิบง่าย
จับ
เลยซับเลย
เออ
feel นั้น
อย่างวันนี้เป็นแฟนคือทั้งไทยและเทศ
โอ้
มีต่างชาติด้วย
อุ้ยยิ่งพูดยิ่งตื่นเต้นนะเนี่ย ยิ่งพูดยิ่งตื่นเต้น
เป็นลมเลย
ใช่ใช่ใช่ก่อนหน้านี้เรามี run วันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ยังคงตื่นเต้นน้องฟิวก็แอบดมยาดมไปหลายปอนด์เหมือนกัน
ใช่แต่เราก็คุยกันไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้แต่ว่าเราจะสนุกไปกับโชว์เพื่อที่ทุกคนจะได้แบบสนุกร่วมไปกับเราค่ะ
ใช่ ใช่
เป็นไงบ้างกระแสซีรีส์เราก็ยังถูกพูดถึงตลอดแฟนๆก็ยังแบบหยิ้บจับมาพูด
โอ ก็
ดีใจ
ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ อย่างที่เรามีงานแฟนมิทติ้งในวันนี้ก็เป็นเพราะว่าแรงสนับสนุนจากทุกๆคนนะคะที่ทำให้เสียงของพลูโตมันดังแล้วก็เป็นที่พูดถึงในสังคมก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็อาจจะยังมีบางคนที่ย้อนกลับไปดูย้อนหลังหรือว่ามีแฟนๆใหม่แบบว่าที่เข้ามาติดตามพลูโตอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนกำลังใจดีๆในการทำงานวันนี้แล้วก็จะสร้างงานต่อๆไปอีกอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ก็ยังมาแบบว่าคอมเมนต์
ใช่
discuss กันนะคะ
อืมใช่
คู่เราเสน่ห์มันเป็นอะไรคะที่ทำให้หลายๆคนแบบเออ
นี่ นี่ป่ะ
ไม่ต้อง
ตลกแน่นอน
ถูก
สืบ
ตลกแน่นอน
ตลก ตลกอยู่แล้ว
เออเออ
ก็คงจะเป็นความเป็นตัวของตัวเองของเราแหละคืออย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าแบบเด็กเจม
เออ อืม เนี่ย
ทีวีทุกคนก็จะแบบว่าเผยความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเสน่ห์ของแต่ละคนนี่แหละที่ทำให้ทุกคนตกหลุมรักเราสองคน
อืม วันนี้คาดหวังอยากเห็นอะไรจากแฟนๆบ้างคะน้ำตาล
โอ้ยจริงๆอ๋อเหรอ
อยากเห็นทุกคนส่งเสียงค่ะ พี่อยากเห็นทุกคนส่งเสียงเพราะว่าเป็น
โอเคโอเค
introvert กันเยอะ
โอเค
เอาเหรอ
ส่งเสียงได้อยากเห็นเขาเต้นไปกับเราอยากเห็นเขา
ดู เออ
โอเค
ร้องไปกับเราร้องเพลงนะคะ
เออ
อุ๊ย
เอ้ย ไหนพี่ทำสิ
ปึ้ง
ปั๊บโอเคพอพอแล้วพอ
ปึ้งอ่ะนะ
พอแล้ว
ฉันรู้แล้ว
ต้องห้ามไว้ก่อน
มาปึ้งแบบเนี้ย
อ่ะฟิล์มอยากเห็นอะไรจากแฟนๆ
ต้องห้ามไว้ก่อน
เออ
คะ
จริงๆไม่ได้อยากคาดหวังอะไรนอกจากอยากเห็นรอยยิ้มอยากให้ทุกคนมีความสุขกลับบ้านไป
อืม อืม แต่แน่นอนว่า ทั้งแฟนคลับและตัวเราเองก็วันนี้ได้ยิ้มกันไปแบบเต็มที่
ใช
มีอะไรอยากบอกกันบ้างไหมคะ
่
วันนี้ก็จูงมือกันขึ้นแฟนมีต
โอ้โหเราจะร้องไห้ตอนนี้เลยหรือ
เนี่ยไอ้แย้ไอ้แย้ไอ้แย้
นิสัยไม่ดี
ไม่ใช่ทางฉัน
เขารู้
เลย
สื่อเขารู้ว่าสองคนนี้ก็คือแบบเจาะปุ๊บเดินตามมาป๊าบ feel นั้น
นิดนึงเขาจะดูความแข็งแกร่งของเธอวันนี้
โอเคเรา ก่อนอื่นตอนแรกนั่งอยู่ในห้องน้ำแบบว่าจะร้องไห้แล้วพ่อแม่มาเพื่อนมา
เออ เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่
หน้าห้องน้ำเหรอ
จริงนั่งอยู่ในห้องน้ำแล้วก็รู้สึกว่าแบบถ่ายดูแล้วอุ้ยจะร้องไห้จะร้องไห้แล้วก็
เออ
ถ้าเราร้องไห้เนี่ย
อืม
ความเดือดร้อนเนี่ยจะเกิดขึ้น
อืม
คือถ้าสมมติการร้องไห้ของเรามันเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเช่นช่างหน้าเขาจะแต่งหน้าเราไม่ได้
แต่งหน้าต่อไม่ได้
เออ
ก็คือไปก่อนตอนนี้คือได้แล้ว
เออ เออ
ก็อยากจะบอกน้องว่า
บอกว่า
เออว่า
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะยังจับมือกันแบบนี้ตลอดไป
เออ เออ
สู้ๆยะ
อ่ะไม่ค่ะเสียงเธอสั่นแล้วนะ
อ๋อเหรอหนูเหรอ คือไป
เออไปเออ
ฟิล์มก็อยากจะบอกพี่น้ำตาลว่า <laughs> ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ฟิล์มภูมิใจใน NamtanFilm เสมอ
โอเคมาเลย
มาเลยมาเลย
มาเลยหนึ่ง
เก่งมากพี่เก่งมาก
โอ้ยเก่งอะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวขอไปบอกกันสองคนได้ไหม
เออ
เก่งมาก
เนาะ
เนาะอะไรตอนนี้มีอะไรให้ได้ติดตามบ้างคะ
ตอนนี้ใช่ไหมคะก็มี fan meeting ที่เราก็ทัวร์นอกจากที่ประเทศไทยแล้วเราก็ยังมีไป
ค่ะ
fan meet ที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็เร็วๆนี้มีโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่ของเราค่ะ
ต่างประเทศค่ะ ค่ะ Girls Rule กฎหลักห้ามรักเธอค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
สุดๆอ่ะ
เรื่องนี้มันจะดราม่า เอาอีกแล้วเหรอ
เข้าใจคอนเซ็ปต์
สุดๆอ๋อแต่เราก็ยังมี Blush Blossom
เออ
อ่ะใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ด้วยกับเพื่อนๆทั้ง 6 คนนะคะก็เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะสุดท้ายค่ะมีบัตร stream
อ๋อใช่ค่ะสำหรับใครที่มาไม่ได้นะคะเราก็มี
ใครที่มาไม่ได้เนาะ
Live Streaming ค่ะก็สามารถกดซื้อได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
บอกรักแฟนๆสักหน่อยค่ะสุดท้ายละเดี๋ยวไปเจอกัน
รักนะจุ๊บจุ๊บอย่าลืมเต้นอย่าลืมร้องไปนะคะ
มอง โอเค มองไม่เห็นแต่ก็รู้ว่ามี
เออใจยินใจเฮ้ยฉันลืมอีกหนึ่งอย่าง
กินใจ ยังไงคะเรื่องราว
เมื่อกี้ฉันเห็นตัวมาสคอต
เฮ้ยน่ารักไหม
น่ารักไหม
ยังไงนิดนึงน่ารักมาก
ลูน่า
น่ารักไหม
อ่ะขายหน่อยขายหน่อยน้องชื่ออะไร
ลูน่านะคะมีชีวิตแล้วน้องคลอดออกมาน้องฟักตัวออกมาแล้วนะคะก็เล่นกับน้องได้อย่าทำแบบน้ำตาลที่น้ำตาลทำพฤติกรรมห้ามลอกเลียนแบบนะคะที่ทำร้ายลูน่าแต่หมันเขี้ยวไง
ใช่ ใช่ ใช่
เออเมื่อกี้เขายืนเต้นอยู่ข้างหน้าเรียกแฟนๆได้เยอะเลย
ใช่แต่ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนว่าขนดำหรือยัง
โอ้เธอตอนแรกฉันจะถามอยู่ว่าตอนแรก
ดำไหม
จริงเหรอ
มันเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีเทา
เขาเป็นสีขาว
เป็นสีเทา
เอ้าล่าสุดสีเทาแล้วเธอ
เทาแล้ว
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงเธอลองไปดู
ก็เห็นกิ้งไปกับพื้นไง
เธอเขาทั้งหมุนทั้งกิ้งทั้งอะไรเออ
เอ๊ะซักได้ซักได้
ใครทำรู้นะ
เป็นไงน้องมันเป็นยังไง
น่ารักมากตรง character
ดื้อสน
ดื้อซนเหมือนน้ำตาลกับฟิล์มเลย
คือโสด แฟนๆต้องมีไว้ไหมคะ
ต้องมีอยู่แล้วที่สำคัญนะคะ
เออ
ยังไม่เริ่มโชว์
อ่ะ
ซื้อผ้าห่มก่อนเลย
อ๋อใช่ได้ใช้แน่นอน
มันหนาวมาก
อันนี้
หนาว
EDM ฟิ
อันนี้ฟิล์ม
มาก
นมากใช่
พูดจริงว่าได้ใช้แน่นอนกดเลย
เออ
กดเลยกดเลย
ซื้อเลยหน้างาน
CF no CC ค่ะ
ใช่ได้ใช้แน่นอน ได้ใช้แน่นอน
โอ โอเคขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ะ
ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คะขอบคุณนะคะ